จั่งใดล่ะอ้าย
โอ้ย ไฟช็อตแบบแฮง
ใครว่าถ้าไฟช็อตน่ะของตาย
ห่วย จั่งใดเนาะบาดนี้
มาลองเบิ่งคะซั่น ฮะ มาพี้ มาลองเบิ่งคะซั่น มาพี้
โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ยังสิเอาใหม่อีกอยู่บ่ โอ้ย
เป็นจั่งใด
ยังสิมีหน้ามาถามว่าเป็นจั่งใดอยู่ ถอดออกกัน มันเป็นหยังมันคือบ่ไหลหนอ โอ้ย อ้ายบุญจันทร์ก็จักไปทางใดดอก โทรหาก่อน อ้ายบุญจันทร์มาเบิ่งไดให้แน่นี่ มันบ่ไหลแหม เสียบแล้ว ปลั๊กก็เสียบแล้ว จนถอดถิ่มแล้วนี่ มันบ่ไหลนี่ มาเบิ่งให้แน่ว่ามันเป็นหยัง ฟ้าวๆ มาเด้อ ฟ้าวมาเด้อ ถ่าอยู่นี่ล่ะ มาง่ายบ่น้อ ตั้งแต่สงกรานต์อยู่ บ่แม่นไปวิ่งทางใดล่ะบ่
เอา ใส่ล่ะ สาวเมตตา ใส่
กะนั่นเด้ ไดนั่นบ่เห็นบ่นั่น มันบ่ติด
เสียบปลั๊กละบ่
เสียบแล้ว ถอดแล้ว เสียบเบิ่งใหม่ดู
มันสายบ่แน่นเลย หม่องใดล่ะ หม่องเสียบมันนี่ เฮ้ย
นั่นล่ะเบิ่งดีๆ
ในแท้
นั่นล่ะ เสียบดีๆ
โอ้
เอา เอา เอา
โอ้ โอ้
โอ้ย เป็นจั่งใดล่ะอ้าย
ฮะ
ไฟดูดบ่
ห่วย อยู่ไสล่ะนี่
เจ็บบ่ล่ะ ห่วย อยู่นี่ แต่จำข่อยได้อยู่บ่นี่ อ้าย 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 เป็นจั่งใด บ่หานบายเว้ย เซาละบ่
ห่วย
เซาละบ่
ข่อยเป็นหยังล่ะ
เอ้า แล้วเห็นเจ้าซักแงๆ ข่อยก็เลยถีบลงไปหั่น
โอ้ย ไฟช็อตแบบแฮง
ใครว่าถ้าไฟช็อต
ห่วย จั่งใดเนาะบาดนี้
มาลองเบิ่งคะซั่น ฮะ มาพี้ มาลองเบิ่งคะซั่น มาพี้
ไปลองเบิ่ง
อันนี้เนาะ เอาหม่องนี้เลยเด้ออะ
เอา ถอด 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 ถอด
แน่
ถอดแล้วว่ะ
อุ้ย อะไรอะ อ้าย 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 โอ้ย
อุ้ย กะลีลาเขานั่นแหละที่ไหนบ่เห็นบ่ มันจั่งใดล่ะ มันคือบ่หาวบ่ดองหรอแหม เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ยังสิเอาใหม่อีกอยู่บ่ อุ้ย
เป็นจั่งใด
ยังสิมีหน้ามาถามว่าเป็นจั่งใดอยู่
โอ้ย ไปนำเจ้าเลย ต้องรับผิดชอบแล้วนี่ มันเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใด
ส่ำนี่
โอ้ย ก็ไฟช็อต รับผิดชอบเด้อ
โอ้ย บ่เอา ไปละเด้อ
โอ้ย ไฟไงเฮามาซ่อมให้ ไฟดูด ชวนไปลอง ลองเพิ่นว่าส่ำนี่ เพิ่นว่าบ่รับผิดชอบอีก เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันสิคืนบาดนี้ จังแล้ว